สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ทุกทุกท่าน คลิปนี้เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีสิงห์ก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปสิงโต ก็เป็นลักษณะของผู้นำนะคะ กล้าคิดกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ราศีธาตุไฟก็จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ ตัดสินใจอะไรก็มักจะ รวดเร็ว ไม่ค่อยเกรงกลัวใครเท่าไหร่นะคะราศีสิงห์ก็มีความเป็นผู้นำนะคะ แต่ก็มีความน่ารักอยู่ในตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าดุดันอย่างเดียว โอเค เรามาดูไพ่กันเลยนะคะสำหรับเดือนนี้ ก็มีไพ่ที่น่าสนใจนะคะ คือเราอาจจะเป็นเดือนที่เราอาจจะวุ่นวายอยู่กับสิ่งเหล่านี้มากที่สุดนะคะ มีไพ่ที่น่าสนใจอยู่สองคู่นะคะ เปิดซ้ำขึ้นมาเป็นสองคู่นะคะ คู่แรกนะคะ ก็จะเป็นเอ่อไพ่สเตทนะคะ ก็เป็นผู้หญิงจับรูปรูปหัวสิงโตนะคะ ก็หมายถึงคนที่มีความมีความสามารถเยอะนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะลุยกับปัญหาทุกอย่างที่เข้ามานะคะ ทางด้านอารมณ์ก็จะหมายถึงคล้ายๆกับว่าไม่ค่อยสนใจในความรู้สึกของคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะ ก็บางครั้งก็อาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ไม่ค่อยอยู่นะคะ กับความสามารถของตัวเอง หรือว่าสถานการณ์ที่ทำให้ต้องต้องทำไปนะคะ อันนี้เราก็จะต้องรวมถึงสถานการณ์สถานการณ์ที่เข้ามาบีบ เข้ามากดดันทำให้เราต้องดำเนินการไปไปอย่างนี้นะคะ ก็ตามวิสัยของคนเก่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพด้วยนะคะ ก็อาจจะทำงานหนักจนเกินไปนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายจับได้นี่ก็จะถือว่าโชคดีนะคะ ก็จะได้แฟนที่ค่อนข้างจะเก่งพอสมควรนะคะ อันนี้ก็คือไพ่ คู่แรกนะคะ ก็เน้นว่าระวังสุขภาพอย่าทำอะไรเกินตัวมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ไพ่ชุดที่สองที่เหมือนกันก็คือไพ่เดนะคะ ก็เป็นอัศวินโครงกระดูกนะคะ ขี่ม้าขาวมานะคะ บางทีเขาก็หมายถึงเทพเจ้าแห่งความตายนะคะ ได้มาสองใบนะคะ ใบหนึ่งก็กลับหัวนะคะ ก็หมายถึงคนที่ผ่านสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยมามาเยอะมากนะคะ แต่ก็ข้ามพ้นมาได้นะคะ บางทีก็หมายถึงการที่ว่าเปลี่ยนสถานะนะคะ จากคนแต่งงานแล้วก็กลายเป็นคนโสด บางทีก็หมายถึงคนที่เคย ผ่านชีวิตการแต่งงานมาได้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้ แล้วก็ที่เน้นหนักจริงๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ เปลี่ยนเป็นเรื่องสุขภาพที่ว่าอ่า แล้วก็บางทีก็หมายถึงเอ่อ การเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ การเดินทางนะคะ ไพ่ใบนี้ใบหนึ่งก็ติดเอ่อมันอยู่ที่ตรงตำแหน่งโชคลาภนะคะ ก็ท่านก็อาจจะมีโชคลาภที่ได้มาจากการสูญเสียหรือว่าการแลกเปลี่ยนไปนะคะ อาจจะมีการเอ่อไปงานขาวดำนะคะ การสูญเสียนี่ก็ไม่ได้หมายถึงเอ่อแค่ชีวิตอย่างเดียวก็หมายถึงอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวก พวกผลประโยชน์ต่างๆนะคะพวกกรมธรรม์ผลประโยชน์นะคะที่ว่าเราอาจจะหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราทำนานไปแล้วมันถึงจุดสิ้นสุดแล้วที่ว่าเราจะได้ รับ ทรัพย์สินเงินทองคืนมาด้วยนะคะไม่ใช่หมายถึงว่าจะต้องแบบเกี่ยวกับเอ่อการเสียชีวิตเลยอย่างหนึ่งมันจะหมายถึงว่าการที่ว่าเราต้องแลกเปลี่ยนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะตำแหน่งโชคลาภที่ได้ไพ่เดทมานี่ก็หมายถึงว่าบางครั้งนี่เราก็อาจการที่เราไปไหว้พระนะคะนี่นี่เป็นเป็นเหมือนกับเป็นเทพอย่างหนึ่งนะคะบางคนเขาก็กลัวไพ่ใบนี้นะแต่ว่าเรามองว่า เออมันก็ มีส่วนดีก็คือว่าเราสามารถจะไปไหว้เทพนะคะที่ คุ้มครองเรานะคะทั้งเรื่องสุขภาพและก็เรื่อง เกี่ยวกับโชคลาภต่างๆนะคะมันอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภก็คือเราควรจะไปไหว้พระขอพรเราก็จะได้มีโอกาสที่จะได้ เอ่อไม่มีอะไรมาเบียดบังทำให้เราได้ทรัพย์สินเงินทองเข้ามานะคะ โอเคก็ได้ไพ่ตามนี้นะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพอันนี้มันจะเป็นไพ่เกี่ยวกับเอ่อไปการไปหาหมอด้วยนะ อันนี้คือไพ่ที่เราอาจจะวุ่นวายอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะคะไปหาหมอไปโรงพยาบาลนี่บางทีก็ไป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 ดู ไปเยี่ยมไข้เลยก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเรานะคะ คราวนี้เรามาดูไพ่ตัวตนดีกว่าไพ่ตัวตนเราก็จับได้สิบดาบนะคะก็เป็นคนนอนคว่ำแล้วก็มีดาบแทงข้างหลังนะคะอันนี้ก็ยิ่ง น่าจะเป็นเรานะคะที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะก็คือว่าอาจจะเป็น มีอาจจะต้องไปหาหมอนะคะมันถูกแทงข้างหลังก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหรือก็สุขภาพไม่ดีนะคะเราก็สามารถที่จะไปรักษาตัวได้นะคะและอีกด้านหนึ่งก็หมายถึงการที่ถูกหักหลังหรือว่าการถูกหลอกใช้ด้วยนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะก็เดือนนี้ก็ เขาให้ระมัดระวังตัวเองมากที่สุดนะไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะใบสุดท้ายนะคะก็จะได้เป็นไพ่สรุปก็จะเป็นไพ่สองถ้วยนะคะก็โชคดีจริงๆนะคะไม่ว่ามีอะไรเข้ามาก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ บางคนแบบว่าเออเหนื่อยยากหรือว่าน้ำตาตกมาเราก็มีคนมาให้ความรักให้ความช่วยเหลือนะคะไม่ใช่แค่แฟนอย่างเดียวนะคะก็จะเป็นคนที่เรารู้จักนะคะข้างๆจะเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะการแบบว่ารู้สึก มันก็หดหู่เศร้าผิดหวังนะคะกับสิ่งที่ผ่านมานะคะไม่ไม่ได้อะไรได้ได้ได้ดังใจนะคะแต่ก็ยังมี มีสิ่งดีๆที่อยู่นะคะมีสองถ้วยที่ตั้งตรงนะคะก็ต้องหันกลับมานะคะมาดูสิ่งที่ว่าเรายังเหลืออยู่นะคะที่สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะสิ่งที่ผ่านไปก็ท่านก็อาจจะรู้สึกเสียดายนะคะ ข้างล่างก็มีไพ่แปดถ้วยนะคะก็คือการลักษณะของการที่ว่า ปล่อยวางนะคะมันมีไพ่ปล่อยวางก็คือว่าจะอาจจะไปปลีกวิเวกหรืออาจจะอยากจะไปทำบุญหรืออาจจะไปทำอะไรก็แล้ว ก็แล้วแต่เพื่อทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ มันมีไพ่หมุนเงินนะดีอาจจะมีเงินหมุนติดติดขัดขัดแล้วก็ปัญหาอุปสรรคก็ยังทำไม่ได้ไม่เต็มที่นะคะแต่ก็ดีอย่างที่ท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีงามนะคะตัวท่านเองนอกจากจับได้ไพ่สิบดาบที่ว่า คนนอนคว่ำมีดาบแทงนี่ก็ยังมีไพ่ Hierophant อยู่กับตัวเองนะดูสิเนี่ยก็เรียกว่าไงเหมือนกับว่าเป็นคนดีจริงๆนะมีอุปสรรคให้เหนื่อยยากยังไงตัวท่านเองก็จับได้ไพ่ Hierophant หมายถึงคนที่ว่าเป็นคนดีนะ บางคนก็เป็นคนที่นับหน้าถือตาและบางทีก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะ บอกแล้วไง ไพ่ Death นี่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ไม่ดีนะคะมันมันมันดีนะคะมันมันอยู่ใกล้ๆ Hierophant บางคนก็มีโอกาสที่จะได้ไปศึกศึกษาต่อได้ไปต่างประเทศนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเอ่อค่าใช้จ่ายเยอะอยู่เหมือนกันนะคะใน Devil อันนี้นะคะ โชคลาภนี่ก็มาได้นอกจากได้เงินที่ว่าไปไหว้พระเราก็อาจจะได้เป็นเป็นเกี่ยวกับโชคลาภทางด้านการเดินทางนะคะ การเดินทางไปศึกษาต่อหรือว่าการเดินทางไปเข้าวัดเข้าวานะคะ Hierophant เนี่ยตัวท่านเองก็เขายังหมายถึงการไปไปทำบุญสุนทานนะคะมีไพ่ The Fool เข้ามาก็หมายถึงการเดินทางนะคะเดือนนี้สำหรับบางคนที่อาจจะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยแล้วก็มีเรื่องกลุ้มใจนะคะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะไพ่ The Moon นะคะ เอ่อกัดกุ้มบางทีอย่าอย่าทุกข์มากนะคะมันจะกลายเป็นซึมเศร้าแต่ไม่เป็นไรเป็นไพ่กลับหัวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นมาแล้วมีไพ่ The Star นะคะ ไพ่ The Star ก็หมายถึงการปล่อยวางในบางสิ่งบางอย่างสำหรับคนที่ความรักมีปัญหาอยู่แล้วมีโอกาสที่จะต้องห่างกันจริงๆนะคะ ไพ่การเดินทางได้ Magician เออท่านน่าจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปที่ไกลๆเพื่อแบบ น่าจะเป็นการเรียนการศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็มีไพ่เอ่อ Hanged Man เกิดขึ้นในความรู้สึกกดดันทำอะไรไม่ได้มันก็ค่อยคลี่คลายก็คือไพ่ที่มันไม่ดีนี่มันก็เป็นไพ่ที่ว่ากลับหัวมันก็เบาๆซอฟๆลงมานะคะทำให้ท่านได้มีโอกาสหายใจนะคะแต่เรื่องสุขภาพนี่ก็ต้องดูแลมากเป็นพิเศษนะคะ ก็ไพ่แนะนำว่าท่านก็เป็นคนที่อดทนอึดมาพอสมควรแต่ช่วงนี้อาจจะแบบเอออึดไม่ไหวแล้วขอเวลาพักก็เราก็ไปพักผ่อนนะคะไปทำบุญสุนทานดีที่สุดมีไพ่ดีๆเยอะนะคะมีไพ่ Devil เข้ามาตรงค่าใช้จ่ายจะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ว่าเราอาจจะไม่ ไม่สมควรที่จะจ่ายก็ต้องจ่ายไปนะคะรวมถึงสภาวะที่ว่าลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเกิดจากการทำผิดพลาดนะคะ พื้นดวงบางคนก็อาจจะมีความสนุกแล้วก็แค่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะคะหรือว่าไปตรวจสุขภาพนะคะสำหรับพื้นบางคนก็อาจจะเจ็บเยอะหน่อยนะคะถ้าดูตามไพ่เนี่ยก็ไม่น่าจะเจ็บเยอะนะคะเป็นเรื่องที่ว่าอาจจะต้อง กินยารักษาหรือว่าไปหาหมอโดยพลันนะคะรักษามันจะได้ไม่เป็นอะไรเยอะมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับการใช้อารมณ์ด้วยนะแต่มันดีตรงนี้ว่าผู้ชายก็ได้ได้แฟนดีนะบางทีก็ เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะเดือนนี้ก็ระวังเกี่ยวกับด้านสุขภาพด้านการใช้อารมณ์นะคะการถูกหลอกใช้นะคะหรือไม่ก็การตัดสินใจทำอะไรที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะสังฆราชอยู่ใกล้ๆกับ Devil เลยนะมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ บางคนถ้าเกิดจะหางานทำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้งานที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะคะจะเป็นเราหรือเป็นลูกหลานของเราก็ได้นะคะก็ความรักใหม่มีการแยกกันอยู่บางคนก็อาจจะได้แฟนใหม่ด้วยซ้ำไปนะคะ โอเค ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ มีความสุขมากๆใน ในเดือนนี้นะคะ มีคอมเมนต์อะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ